ครับสวัสดียามเย็นครับ เมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้ฝนถล่มหนักครับ พายุถล่มครับสวนทุเรียนผม โอ้โห น้ำนองไปหมดเลยครับ นี่แหละครับเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้ต้องยกโคกสูงขึ้นนะครับเนี่ย ถ้าเราทำโคกมัน นี่ครับ โคกต้องยกต้องสูง พายุถล่มครับ เดี๋ยวมาชมต้นทุเรียนหน่อยครับ โอ้ ยังอยู่ในสภาพที่ใช้ได้นะครับ เรายกโคกสูง ผมกำลังยกโคกรกมากนะครับ สวนผม นะฮะ เพิ่งปลูกวันแม่นะครับเนี่ย 12 สิงหาคม ปลูก 12 สิงหาคม 2564 ครับ ปลูกมาไม่กี่วันนี่ <laughs> ยกโคกยังไม่เสร็จเลยครับ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนครับ ช่วงนี้โควิด ครับ หางานทำ ปลูกทุเรียนนะครับผม เห็นไหมครับ ยกโคกสูง ครับผมยกโคก พายุถล่มพอดีเลย ปลูกในป่ากล้วยนะครับ หญ้ายังรกอยู่เลยหญ้ายังเต็ม รก ค่อยทำไป เห็นไหมครับ ต้นทุเรียน กำลังแตกยอดนะครับเนี่ย กำลังแตกยอดครับ กำลังแตกยอด อันนี้ยังยกโคกไม่เสร็จเลยครับ ดาหญ้า เอาไว้รอบๆแต่ยังยกโคกไม่เรียบร้อย ต้องยกโคกรอบๆต้นมันอีก เห็นไหมครับยอดมันครับ ปลูก 12 สิงหา 2564 นะครับ นะครับ ไม่กี่วันนะปลูกมาไม่กี่วันนี่ก็กันยา ไม่กี่วัน ซื้อมาสามต้นพัน <laughs> ซื้อต้นมาแพงครับสามต้นพัน ปลูกสามต้นพัน โคนต้น ชมตอนเย็นครับหลังโดนพายุถล่ม พายุถล่มถล่มทลายครับ ตอนนี้ปลูกไปแล้ว50ต้น ดูตอนเย็นๆนะครับ ครับ ผมจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ทุเรียนถ่ายไปเรื่อยจน จะประสบผลสำเร็จ ในการปลูกทุเรียน มือใหม่ครับ มือใหม่ ดูทุกต้นทุกต้น ครับผมสวัสดีนะครับ อายุวัณโณสุขังพลัง ครับผม สวัสดีครับ